สมกับคำว่า sound check จริงๆอ่ะเหมือนว่าพอตัวโฆษณานี้มาปุ๊บว่ามันจะรู้สึกว่าเราเริ่มตื่นเต้นแล้วที่หนังภาพยนตร์เนี่ยจะมาแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะแล้วคนที่เป็นคนพูดอ่ะแต่เกี้ผมยังถามผู้บริหารอยู่เลยว่าคนที่พูดว่า Digital Soundcheck Presented by Isuzu เนี่ยเขาเป็นใครเสียงเขาหล่อมากวิลองทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหม Digital Soundcheck
Digital Sound Check by Isuzu
เฮ้ยได้เลยได้เลยดิวได้เลยนะฮะมีคนลงเสียงไปแล้ว <laughs> นะครับอ่ะโอเคคุยกับวินต่อว่าดีกว่านะครับปกติเป็นคนชอบดูหนังไหมครับ
ชอบมากครับ
เพราะอะไรครับ
เรารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นอ่ะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันว่าโอเคถ้าเราทำงานในวงการด้วยแล้วถ้าเรามีโอกาสอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะแบบเล่นหนังบู๊หนังแอคชั่นสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณเคยเล่นหนังแล้วแต่ยังไม่เคยเล่นแบบบู๊จัดๆเลยนะ
ใช่ ยังไม่เคยแบบบู๊แบบเต็มเรื่องอะไรเงี้ยอย่างถ้าบู๊ใกล้สุดก็คือน่าจะ
เออ
Enigma
อ่า
ที่มีต่อสู้อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่
นะ ครับผมนะฮะมีหนังเรื่องถ้าเป็นหนังบู๊ที่แบบชอบที่ จ๋า
ฮะ
จ๋าหนูจะไปดูอินิกมาใช่ไหมฮะ
Enigma ฝากด้วยนะฮะ
<laughs> นะครับมีหนังในดวงใจไหมที่เป็นที่ชอบที่สุดที่เป็นหนังบู๊
ผมชอบ feel แบบว่าจอห์นวิก
อ่า
Taken อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นชอบ feel นี้
อารมณ์แบบผู้ชายแบบเท่ๆบูบู
ผู้ชายบูบูใช่ครับ
หล่อๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะครับผมนะฮะอ่ะแต่นอกจากน้องวินเนี่ยก็จะชอบดูหนังแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนน่าจะรู้กันอยู่แล้วคือเป็นคนที่ชอบขับรถมาก
ใช่ครับ ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
คือชอบเรื่องของความเร็วความแรงมาตั้งแต่ไหน
ใช่ครับ ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับคือตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กที่ชอบรถมากคือมีเรื่องเล่าด้วยว่าแบบสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาไปห้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะต้องได้รถโมเดลคันเล็กๆอะกลับมาทุกครั้งวันละหนึ่งคัน
ครับ อ๋อเหรอเออเออ
ใช่ตอนเด็กๆก็คือแบบจะบ้ารถมากชอบรถมากแล้วก็มีแบบขอพ่อแม่ขับรถในหมู่บ้านอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
เออ ครับผมก็คืออยู่กับความเร็วความแล้วพออายุถึงแล้วเป็นไงฮะมัน
อ่า พออายุถึงเนี่ยเราก็เลยไปโชว์รูมอีซูซุแล้วก็ไปถอยอีซูซุออกมาเลย
ไอ้ ใช่ไหม วินนี่ก็เหมือนกับพี่เลยนะเพราะพี่อะตอนแม่เนี่ยคลอดออกมาเนี่ยนะ
ใช่ฮะ นะฮะ ยังไงฮะ ครับ
ไม่ได้ร้องอู้แว่อู้แว่นะ
ลองว่า
อีซูซู
ก็ต้องขอบคุณอีซูซุมากครับที่ให้เกียรติวินไปนะครับก็เรียกว่าเป็นอีเวนท์ที่สานฝันวินมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นคนชอบรถอยู่แล้วชอบความเร็วอยู่แล้วแล้วก็อยากลง track แข่งรถมานานมากๆแล้วไม่เคยมีโอกาสเลยอันนั้นเป็นอีเวนต์แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสได้ลงไปขับบน track จริงๆแล้วมันเหมือนแบบเหมือนเราหลุดเข้าไปในเกมอะ
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอินมากๆแล้วก็มันกับมันมากๆครับวันนั้นที่จริงๆผมมีโอกาสได้ลองตัวเครื่อง 2.0 2.2 TDI นะครับก็รู้สึกว่าเครื่องมันแรงมากแต่ว่ามันเป็นความแรงที่
ครับ
เรารู้สึกว่ามันสามารถขับได้ในชีวิตประจำวัน คือด้วยความที่เกียร์8 speed แล้วก็มันเปลี่ยนเกียร์แบบว่า smooth มากจริงครับ
ใช่ไหมคือรอบเนี่ยเราจะแทบไม่รู้สึกเลยนะฮะทุกท่านเวลาแบบเกียร์มัน8
ใช่
speed แล้วนะถูกต้อง
อ่าใช่ครับ
ในแต่ละรอบมันปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนมันก็จะ smooth มาก
อืมใช่ครับมัน smooth มากครับผม
นะฮะคือเขาบอกเร็วขึ้นแรงขึ้นแต่ประหยัดยิ่งกว่าเดิม
อืมครับ
นะนี่คือความสุดยอดนะฮะของเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เลยนะฮะที่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์แห่งอนาคต
ครับ อืม
นะครับของทางอีซูซุนะครับผมทีนี้ก็ได้ไปขับก็ได้ไป ใกล้ชิดมาละ
ครับ
ถูกต้องไหมครับผมได้ไปสัมผัส
ใช่ครับ ครับก็อยากให้ทุกคนมาชมนะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับการที่คือต้องบอกก่อนว่าการดูหนังที่บ้านกับที่โรงเนี่ยมันมีความแตกต่างสูงมากๆเลยแล้วก็ experience ที่คุณจะได้รับเนี่ยผมว่า หาจากที่บ้านแบบในโรงไม่ได้อยู่แล้วคือต้องมาในโรงแน่นอนด้วยภาพด้วยเสียงด้วย feeling ทุกอย่างถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นหนังที่เราชอบเนี่ยเราจะยิ่งหาดูในโรงเพราะมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องนั้นเข้าไปอีกนะครับครับผมฝากด้วย
ครับผมก็มากันได้นะครับที่โรงภาพยนตร์นะครับในเครือ
ครับ
SF Cinema ทั่วประเทศเลยนะครับได้รับชมตัว Digital Sound Check
ครับผม
นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนี้จากทาง ISUZU นะครับแล้วก็ระบบนะฮะเรื่องของเสียงนะฮะก็คือเราจะได้เห็นความสุดยอดตั้งแต่ Sound Check แล้วก็ตลอดนะฮะภาพยนตร์ที่คุณจะได้ดูกันเลยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะสุดท้ายฝากผลงานกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ ได้เลยครับก็จริงๆมี2ผลงานหลักๆที่อยากฝากเลยที่เกี่ยวข้องกับ Isuzu นะครับก็เป็นผลงานรายการของ WinMix Peak Trip นะครับผมก็จะทำพาทุกคนไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยากให้ติดตาม Special Guest ของ EP หน้านะครับเพราะว่า สนุกมากๆใช่มีแขกรับเชิญด้วยครับผมอยากให้ทุกคนติดตามใช่ครับ
อ๋อมีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย นะครับผม ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวนิตยสาร GQ นะครับผมที่ถ่ายแฟชั่นเซ็ตกับทาง Isuzu ก็เป็นลุคใหม่ๆหรือกันที่วินไม่ค่อยได้ถ่ายลุคแบบนี้ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าภาพสวยมากๆนะครับบรรยากาศดีมากๆครับอยากให้ติดตามครับ
ครับผมนะฮะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่มีผลงานร่วมกับทางอีซูซุนะเยอะมากๆเลย
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง Isuzu แล้วก็ทาง SF นะครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ให้เกียรติผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับจริงๆเพิ่งได้รับชมตัวโฆษณาภาพยนตร์ใหม่นะครับของทาง Digital Soundcheck by Isuzu นะครับผมก็รู้สึกว่าตัวภาพยนตร์โฆษณานี้มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเร้าใจเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งกับตัวโฆษณานี้โดยการที่พอเราเห็นรถเหมือนเราเข้าไปอยู่ในรถเลยเพราะด้วยระบบเสียงของ SF แล้วก็ระบบภาพของ SF ซึ่งมันดีมากๆอยู่แล้วครับ
อืมเห็นว่าได้ไปลองทดลองขับมาด้วยที่บุรีรัมย์
ใช่ใช่ครับเรียกว่าสานฝัน
อืม
มากๆเพราะว่าเป็นคนแบบชอบความเร็วชอบขับรถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอมีโอกาสได้ไปลง track ก็รู้สึกเหมือนเราหลุดเข้าไปในเกมอ่ะเราเล่นเกมขับรถอยู่แล้วแข่งรถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหสานฝันชอบมากครับ
อืมถ้าใครอยากได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆอย่างนี้ก็ต้องมาดูในโรงหนังด้วย
ครับผมแน่นอนครับก็ อยากให้ทุกคนมาดูหนังในโรงภาพยนตร์เยอะๆเพราะว่าจริงๆ
มันเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่ได้รับที่บ้านหรือว่าดูผ่านหน้าจอโทรศัพท์หรือคอมแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนอยากสนับสนุนให้ทุกคนมาดูหนังในโรงกันเยอะๆ